รีวิวไปกินบอนชอนหน่อยค่ะ ร้านบอนชอนนะคะ เด่นๆนะคะ ก็จะเป็นไก่บอนชอนกับซุปกิมจิเนี่ยแหละค่ะ เมนูที่จะสั่งนะคะ ก็จะเป็นเซตแบบนี้ค่ะ มีไก่แบบซอส garlic แล้วก็ซอส original ของร้านค่ะ จะออกเป็นซอสเผ็ดหน่อย ในเซตเขาก็จะมีข้าวมาให้ด้วยนะคะ จะเลือกเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวสวยก็ได้ เครื่องเคียงก็จะเป็นหัวไชเท้าดองเนี่ยค่ะ ส่วนต๊อกบกกีชีสเนี่ยก็คือสั่งเพิ่ม ซุปกิมจิก็คือสั่งเพิ่มเหมือนกันนะคะ ส่วนมากที่กินนะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่เมนูของบอนชอนเนี่ยเขาก็จะมีเมนูให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ แล้วก็จะมีเมนูใหม่ๆมาอัปเดตให้เพียบเลย ล่าสุดก็จะมีปูดองกับกุ้งดองซีอิ๊วด้วย แต่ส่วนตัวถ้ามาบอนชอนก็ต้องกินไก่เนี่ยแหละค่ะ ไก่ซอสของเขาเนี่ยมันจะเข้าเนื้อไก่สุดๆเลย แล้วก็ซุปกิมจิเนี่ยก็เป็นซุปกิมจิที่แบบรสชาติเหมือนบินไปกินที่เกาหลีเลยค่ะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ ก็ไม่มีแบบเป็น refill นะคะสั่งเป็นแก้วเป็นขวดเอาค่ะ จริง ๆ เมนูอาหารเขาว่ามีเยอะกว่านี้มากๆเลยนะคะ แต่ที่กินบ่อยๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ แนะนำนะคะ ถ้าไปกับเพื่อนเนี่ยหารไก่กินก็จะราคาน่ารักค่ะ แต่ถ้าเกิดไปกินคนเดียวเนี่ยก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยนะคะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนสาขาเขาก็มีเยอะเลยสามารถเข้าไปดูที่เพจเขาได้เลยนะคะ No sponsor นะคะ จ่ายเองรีวิวเองค่ะ